สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTuber Channel Thailand สวัสดีกู้ภัยปลวกแดง แล้วก็กู้ภัย ข่าวสามระยองด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านครับ ไม่มีเหตุตรง ทางแยกจะไปเขาน้อยครับ ตอนนี้รอกู้ภัยก่อน รอกู้ภัยก่อน แจ้งกู้ภัยแล้ว ไม่มีคนเจ็บเนาะ
ไม่
เพราะว่าเมื่อกี้แอดมินถามว่ามีคนเจ็บไหม
ไม่มี มีแต่เคสขาเฉย ต้องยังไม่มาอีกอ่ะ
<laughs> ยังดีนะโชคดีนะ ที่ผมเห็นไวไปหน่อย พอดีว่าส่งยายเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ส่งกลับ เลยโทรหาแอดมิน ตรงเนี้ยบ่อยแล้วนะเนี่ย
ใช่
ไม่รู้ว่ามีอาถรรพ์อะไรหรือเปล่าชนกัน ตุ๊บตับตุ๊บตับเลย
จะเลี้ยวเข้าบ้าน ใช่จะเลี้ยวนี่ไง
อ๋อจะเลี้ยวนี่
งงเลยผมนั่งเลยปุ๊บไม่รู้เรื่องเลย ถ่ายแล้ว
โอ้ยตรงนั้นนะ
คือแบบฟิวไปเลย
ฟิวเห็นเลยเห็นแล้วถ่ายรูปไปจะถ่ายรูปให้เขา
โอ้ยพี่ส่งรูปให้หน่อยดิโอ้ยไม่ได้อีก
ไม่ได้ผมไม่มีเน็ต ผมถ่ายวิดีโออยู่ส่งให้เขาเหมือนกัน
นะ
ส่งวิดีโอให้ถ่ายวิดีโอให้เขาก่อน ลงมาในกลุ่มเขาอะ
เอาแล้วมาเมนเดินไปเอาไอ้ที่ชาร์จแบตในห้องให้พี่หน่อยดิ
ยุบเลย มีทางเดียวยกอย่างเดียวเลยเนี่ย โอ้กระจกละเอียดเลย
ยาวเลย
โทรหาประกันมาพร้อมเลยดิ เดี๋ยวไง
ไม่มี
ยังไงก็แจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนต้องเช็คเจ้าหน้าที่ก่อน ถูกแล้วถามแล้ว
เขามีพรบอันเดียวทำไมอ่ะ
ไม่รู้ต้องถามแอดมินเดี๋ยวแอดมินมา
อันนี้ใช้ไม่ได้เหรอ
ไม่เป็นไร มันนู่น กล้องอยู่นู่น
เออมีกล้องนี่หว่า
มีกล้องด้วย
กล้องอยู่นู่นอะไร
มันน่าจะเห็นอยู่แหละ
เห็นเลย
มันมีสองฝั่งไม่ใช่เหรอ มีข้างในด้วยไม่ใช่เหรอ
ช่วงโค้งนี่มันเห็นหมดแหละไม่เห็น
น่าจะเห็นอยู่ตัวใหญ่ไหม ผมก็เห็นนะเนี่ยมีกล้องเนี่ย เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นนะ ฮะ
นี่ผมตกอยู่ใช่แล้ว
มันลากได้ยินต้องลากเลย
จะหมุนแบบ
ลากไปตั้งแต่เนี่ย
ปึ๊บ
ลากแล้วมันก็มานี่เลย
ดีมันไม่หมุนแบบ นี่เลย
ลากยาว
ไม่แต่มาแรงอยู่นะ มันมาแรงนะพูดถึง
ใช่
งั้นความมาแล้ว
จริงๆเราก็ไม่น่าแรงนะเพราะมันลงมา
ไม่ก็เห็นขับมาพร้อมๆกันนี่เรื่อยๆแต่ไม่รู้มันลากไปยังไง
ใช่ พี่เขาหลับหรือเปล่า
ไม่ได้หลับหรอกมั้ง
พี่เขาหลับหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ได้หลับหรอกแกก็ไม่ได้หลับหรอก เหมือนแก หมดแรงเฉย
โอ้เหมือนแกหลับเลยแก
หลายแล้วแบบเนี้ยหลายแล้วเนี่ย เฮ้ยกู้ภัยไปไหนเขาโทรหา กันแล้วเนี่ย
ต้อมเอาโทรศัพท์มาโทรหาประกันหน่อยมาจอดตรงนี้สิมาจอดอะไรตรงหน้าเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุรับซ้อนอีก
อย่าไปจอดตรงนั้นเดี๋ยว อย่าไปจอดตรงนั้นเดี๋ยวแอดมินมาไล่อีก <laughs> ผมให้จอดตรงกลางถนน
นี่ตรงนี้ที่
ตรงนี้วันก่อนมอไซค์กับมอไซค์ ไม่รู้ต้องถามแอดมิน กับปลวกแดงแอดมินกับกู้ภัย เพราะยังไงเขาต้องเรียกตำรวจมาอยู่แล้วแหละ ขณะวันนั้นยังเรียกตำรวจมาเลยมอไซค์กับมอไซค์ เพราะว่ามีสายตรวจอยู่เพราะว่าตรวจอยู่ เนี่ย ใช่ไหมเนี่ย ใช่กู้ภัยวะเนี่ยไม่ใช่ มาดูฝั่งนี้ ยับ เละเลย เจ้าขนมไม่ส่งไหนต้องฝั่งนู้นเหรอ
ชลบุรีครับ
โอ้ ไปอย่างเงี้ยมันไปไม่ได้แล้วต้องเอาของมาถ่ายเอารถอีก
เดี๋ยวรถมาถ่าย
ถ่ายต้องรอเขาก่อน